อ่า ภาพรวมของนักเตะทั้งหมดเลยนะตอนเนี้ย มีตัวนอกด้วยสามตัว โค้ชเป็นสัดส่วนยังไงบ้าง เด็กห้าคนสิบคนต่างชาติสามเป็นคนที่ไหนบ้างครับ สัดส่วนของนักเตะ
ผม ผมผสมครับผมผสมผมไม่ได้ <coughs> ยึดติดกับว่า
อืม
ตอนนี้ปีนี้ผมไม่ต้องการผลงานที่จะขึ้นชั้น
อืมอืม
แต่ถ้าได้ไปอยู่ในระดับ top three top four มันก็เป็นโบนัสของเด็ก
ครับ
จะได้ว่าผมไม่ส่งบอลถ้วยไม่ส่งบอลเอฟเอคัพ
อื
เพราะด้วยกำลังเงินของผมเนี่ยซึ่งกำลังหาในทุนซึ่งกำลังหา
ม อืม
ผู้สนับสนุนช่วยเนี่ย
ครับ
ผมไม่มีกำลังขนาดนั้น
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
ตัวนี้ยังเงินเดือนเดือนนี้อาจจะต้องยืมเงินดอกมันจ่ายเด็กอยู่เลยผมก็ต้องทำเพื่อให้เด็กเดินไปได้สำหรับผมนะฮะ
<chuckles> อืม อืม
ผมคิดอย่างนั้น
นี่แสดงว่ายังไม่มีนายทุนเลย
ยังฮะแต่ว่ายังมีน้องๆคอยช่วยเหลือกันบ้างที่จะหาแต่ละอย่างแต่ละอย่างใช่ครับใช่ครับ
ควักกันเอง อืมอืม ก็อนาคตก็รอดูก่อนเนาะ รอดูผลงาน รอดูความตั้งใจ
ทุกอย่างครับทุกอย่าง
ถ้าใครอืม
เราทำเพื่อผมบอกว่าผมคุยกับโค้ชชวนว่าผมเป็นคนนครแต่ผมอยากทำสำนึกสำนึกรักสำนึกรักบ้านเกิดก็คือผมเป็นคนใต้
อืม อืม
ถูกไหมฮะกระบี่ก็คือใต้นครก็คือใต้สงขลาก็คือใต้เด็กคนไหนที่เก่งมีความสามารถผมอยากเอาเด็กพวกนี้มาสร้างโอกาสเพื่อให้เขาได้มีฐานะที่ดีขึ้นขึ้นเป็นติดทีมชาติไทยประมาณนี้
ครับ อืม อืม ครับ
ครับ